นักเรียนที่ได้ฝึกการแก้สมการมาบ้างแล้วนะครับ แล้วพอมาเจอสมการที่มีวงเล็บเยอะๆนะครับเนี่ยมีวงเล็บ คู่ใหญ่ๆ อันนี้แล้วก็มีวงเล็บข้างในซ้อนเข้าไปอีกด้วยนะครับ และรวมถึงตัวเลขเนี่ยมี เยอะมากเลยมีข้างหน้าเป็นตัวเลขลบอยู่หน้าวงเล็บ และในวงเล็บนี้ก็มีลบมีลบ แล้วไอ้ตรงผลลัพธ์ฝั่งเนี้ยยังเป็นติดลบอีกนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจว่าอันนี้ซับซ้อน ยุ่งยากและดูยากน่าจะทำไม่ได้แน่เลย อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นนะครับ เมื่อเราเคยแก้สมการได้มาบ้างแล้ว เราพอรู้หลักว่าเราจะแก้สมการอย่างไร เราจับหลักนั้นแหละครับ จับความเข้าใจนั้นแหละที่เราทำได้ มาลองค่อยๆดูว่าในตัวรูปสมการยาวๆอย่างเงี้ย เอ๊ะ ถ้าเราค่อยๆทำไปทีละคู่ ทีละขั้น ทีละตอน มันจะได้คำตอบอย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาค่อยๆทำพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวสมการนี้ออกมา ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่ม 15 นะครับอ๋อเดี๋ยวนะ ชื่อเดี๋ยวครูเอาพื้นที่เยอะนิดนึง 15 นะครับ ลบกับวงเล็บใหญ่เลยก็คือมี 2b นะครับตัวแปรตัวที่ไม่ทราบค่าของเราคือ b นะลบด้วย 4 นะครับ แล้วก็มีวงเล็บข้างในวงเล็บใหญ่อีกทีหนึ่ง3 ลบด้วย 2b นะครับ แล้วมีวงเล็บปิด แล้วก็มีวงเล็บใหญ่ปิดนะครับ แล้วก็เท่ากับลบ3เดี๋ยวเช็คนิดนึงนะครับว่าเราเขียนตัวเลขครบไหมนะ ลบ3 2b โอเค เรียบร้อยครบนะครับ คราวนี้เอ๊ะจะเริ่มทำยังไงดี แต่ละคนนะครับครูเข้าใจนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการมุมมองในการเริ่มต้นเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เป็นไรเลยเอาตามถนัดได้นะครับ คราวนี้ในรูปแบบนี้เนี่ยคุณครูจะเริ่มอย่างนี้แล้วกันครูจะค่อยๆยุบ ข้างในก่อน ให้มันเขาเรียกว่ามันเรียบร้อยทีละก้อนทีละก้อนไปก่อนนะครับโอเค ก็คือพูดง่ายๆครูจะจัดการข้างในเนี่ย ให้มันสั้นลงกว่านี้นะครับ โดยอย่างแรกเลย3ลบ 2b เนี่ยเราคำนวณกับเขาไม่ได้นะครับ มันติดที่ b ใช่ไหมครูก็จะเอาลบ4เนี่ยแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับครูจะเอาลบ4แจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะเพื่อทำให้มันเหลือแค่วงเล็บนี้วงเล็บเดียว เหมือนกับกระจายวงเล็บนี้ออกไปกลายเป็นตัวเลขนะครับโอเค เพราะฉะนั้นตัวที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ 15 เขียนลงมาเหมือนเดิม ลบเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับตัววงเล็บใหญ่เขียนลงมาเหมือนเดิม 2b เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ลบ4ไปเจอกับ 3 นักเรียนดูนะครับลบ4เจอกับ 3 ลักษณะนี้เขาเขียนติดกันแบบนี้ครับ คือลบ4มันกำลังคูณอยู่ทั้งหมดนี้เนาะ เพราะฉะนั้นลบ4คูณ3ก็4 3 12 ลบตามมาด้วย ก็จะเป็น ลบ12ทันนะครับ4คูณ3 12เนาะก็จะเป็นลบ12นะครับ ต่อมา ลบ4ไปเจอกับอะไรครับ ไปเจอกับ 2b ลบ4ไปเจอกับ 2b ก็จะเป็นอะไรครับ4คูณ2ได้8นะครับ ลบคูณลบได้บวก ก็จะเป็น บวก 8b นะครับบวก 8b โอเคนะครับแล้วเราก็ใส่วงเล็บปิดนะ และหลังจากนั้นก็เท่ากับลบ3เขียนลงมาเหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ทบทวนนะลบ4คูณ3ได้ลบ12นะครับ4คูณ3 12นะแล้วก็ลบ4ลบคูณลบอันนี้เป็นบวกเนาะลบคูณลบเป็นบวกนะครับ4คูณ2ได้8ก็เป็น 8b บวก 8b มาโอเคทันนะครับทันนะครับ เดี๋ยวคือขยับมานิดนึง เสร็จปุ๊บเราก็จะค่อยๆ จัดการในวงเล็บนี้อีกนะครับค่อยๆจัดการในวงเล็บนี้อีกโดยเราก็ดูว่าตัวเลขไหนมันคล้ายกันนะครับมันคู่มันคล้ายกันหน้าตามันคล้ายกันเราจะรวมร่างมัน 2b กับ 8b นะฮะมี b 2ตัวกับมี b 8ตัวนะครับอันนี้บวกนะ 2b นี่ก็เป็นค่าบวกเนาะ 2b กับ 8b รวมกันก็เป็น 10b นะครับเพราะฉะนั้น เราจะรวมร่างคู่นี้ก่อนนะครับรวมร่างคู่นี้ก่อนสิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนอะไรก็เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ15เขียนลงมาเหมือนเดิมลบเขียนลงมาเหมือนเดิมวงเล็บเขียนลงมาเหมือนเดิมแต่รอบนี้ 2b กับ b เมื่อบวกกันแล้ว8ละ90ได้ 10b ก็จะเป็น 10b แล้วลบ12เขียนลงมาเหมือนเดิม เท่ากับลบ3ทันไหมครับ3บรรทัด อันนี้คือตัวโจทย์ของเราเนาะสมการของเราคุณครูค่อยๆเอา4กระจายเข้าไปนะครับกลายเป็นหน้าตานี้นะ ลบคูณลบอันนี้เป็นบวกนะครับเป็นบวกแล้วลบคูณบวกอันนี้เป็นลบนะ แล้วก็ตอนนี้เราได้มาเป็น 10b ลบกับ12นะครับ 10b ลบกับ12ในวงเล็บเนาะลำดับต่อไปนะครับคุณครูจะเอา เครื่องหมายลบตรงนี้ครับเครื่องหมายลบตรงนี้ เข้าไปในวงเล็บนะเหมือนกับจะถอดวงเล็บออกครับจะถอดวงเล็บออกแล้วก็เอาเครื่องหมายลบตรงนี้แจกแจงเข้าไปในวงเล็บตรงนี้มันเหมือนมีเลข1อยู่ครับ อารมณ์เหมือนตรงนี้เลยเหมือนก้อนนี้เลยครับเดี๋ยวนะคุณครูลบตรงนี้ก่อน อารมณ์เหมือนก้อนนี้เลยครับ คล้ายๆก้อนนี้4คูณ3 12เครื่องหมายลบตามมาเป็นลบ12ลบ4คูณลบ 2b ลบคูณลบเป็นบวกนะครับ4คูณ2ได้8เนาะ b ตามมาอารมณ์เหมือนแจกแจงตรงนี้เข้าไปเลยเพียงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเลข1ครับมันเป็นเลข1เราก็แจกแจงเข้าไปอย่างนี้นะครับ15เขียนลงมาเหมือนเดิมนะ15เขียนลงมาเหมือนเดิม นะครับ อ๋อเดี๋ยว ลบ1คูณ 10b ก็จะเป็น ลบ 10b นะครับ คราวนี้ลบ1คูณลบ12ลบคูณลบเป็นบวกแล้วรอบนี้ก็จะเป็นบวก12นะครับต้องระมัดระวังนะตรงจุดนี้ก็ พบว่ามีคนผิดเยอะนะครับโอเคเราก็จะได้มาเป็น15ลบ 10b บวก12เท่ากับลบ3นะครับนักเรียนสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ตัวสมการของเราจากที่มันดูยุ่งยากมันเริ่ม มันเริ่มวงเล็บหายไปหมดแล้ว เริ่มดูง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้คุณครูจะจัดการสิ่งที่มันคล้ายๆกันนี่ 15 กับ 12 มันคือตัวเลขไม่มีตัวแปรแปะติดนะครับ เราก็เอา 15 ซึ่งมันกำลังบวกเห็นไหม15 มันเป็นตัวเดียวๆของมันเนาะ มันกำลังบวกกับ 12 เราก็บวก 12 ได้อะไร ได้ 27 ใช่ไหมครับ ได้ 27 เป็นค่าบวกนะ เพราะอันนี้ก็บวก อันนี้ก็บวก แสดงว่าตรงนี้เราก็ได้ 27 ลบ 10b ยังไม่ทำอะไร เขียนลงมาเหมือนเดิม ลบ 3 ยังไม่ทำอะไร เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย เราใช้พื้นที่เต็ม คุยเขียนตัวใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราชื่อ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนมาเป็นฝั่งนี้เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เราได้ 27 นะ 27 ลบ 10b แล้วก็เท่ากับลบ 3เรามาเขียนดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ คราวนี้เราจะย้ายอะไรดีนะครับ คุณครูตอนนี้เราอยากรู้ b ถูกไหม การแก้สมการเราอยากรู้ b คราวนี้เราจะย้าย 27 มาฝั่งนี้เลยนะครับ ปกติคือถ้าใครตามคลิปมา เวลาเจอตัวแปรติดลบ ครูจะย้าย r ติดลบเข้ามาฝั่งนี้เนาะ แล้วมันจะกลายเป็นลบ 3 บวก 10b เดี๋ยวนะ มันจะกลายเป็น 27 เท่ากับลบ 3 บวก 10b ใช่ไหม ที่ครูเคยสอนในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ว่าครูจะย้ายติดลบมาเนาะ แล้วก็มีหลายๆคนให้ความคิดเห็นแตกต่างกันค่อนข้างหลายคนเลย คราวนี้วันนี้ครูจะลองย้าย 27 ไปฝั่งนี้บ้าง ก็คือเหมือนกับว่าครูเอาลบ 10เนี่ยอยู่ฝั่งเดิมของเขานะครับ ครูนำลบ 10 อยู่ฝั่งลบ 10b เนี่ยอยู่ฝั่งเดิมไม่ได้ย้ายไปไหน ลบ 3 อยู่ฝั่งเดิมไม่ได้ย้ายไปไหน แต่ครูจะย้าย 27 มาฝั่งนี้ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบ 27 ทันไหมครับ ลบ 10b เนี่ยอยู่ฝั่งเดิม เพราะฉะนั้นไอตัวติดลบต้องมาด้วยนะครับ เหตุผลที่วันในก่อนหน้านี้คุณครูสอนที่ย้ายอย่างนี้มา เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเราย้ายตัวเลขไป เราย้ายเป็นเงี้ยลบจริง แต่ 10b ลงมาเนี่ยกลับกลายเป็นไม่มีเครื่องหมายลบนะครับ นักเรียนหลายคนลืมนะครับ ครูก็เลยเอ๊ะ ถ้าเกิดติดลบเนี่ยบางทีให้ระมัดระวังเราทำให้เป็นบวกโดยการย้ายข้างก่อนก็ได้นะครับ แต่โอเค กรณีวันนี้คุณครูจะให้เห็นว่าเมื่อเราย้ายตัวเลขมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ไอ้ลบ 10b เนี่ยไม่ได้ย้ายเนี่ยมันยังคงเป็นลบ 10b นะ ไม่ใช่เป็น 10b นะครับ คือบางคนเขียน 10b เลยนะครับ ทั้งๆที่ข้างบนเป็นติดลบเนาะ โอเค ได้อย่างนี้นะครับ ลบ 3 กับลบ 27 ติดหนี้อยู่แล้ว 3 ก็ไปซื้อของอีก 27หนี้เลยเพิ่มนะ ติดหนี้อยู่แล้ว 3 ลบ 3 คือติดหนี้อยู่ 3 บาท ไปซื้อของอีก 27 บาท ทำให้ติดหนี้เพิ่มเป็น 27 28 29 30 เนาะ ก็ติดหนี้ 30 นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ย้ายอะไรก็ลบ 10b เหมือนเดิมก่อนนะครับ คราวนี้เราอยากรู้ว่า b คืออะไร เอา b ไว้ฝั่งเดิม ไม่ได้ย้ายไปไหน ลบ 30 ไว้ฝั่งเดิม ไม่ได้ย้ายไปไหน สิ่งที่ย้ายครับ คือลบ 10 ลบ 10 กับ b ทำหน้าที่อะไรกันอยู่ครับ มันกำลังคูณกันอยู่นะ เขียนติดกันคือมันคูณกันอยู่ เราย้ายลบ 10 ลบ 10 เนี่ยคือตัวของเขา เขาชื่อลบ 10 เขาคือลบ 10 เขาคูณอยู่ ย้ายมาเขาต้องหาร เขาคูณอยู่ย้ายมาเลยหาร ก็หารลบ 10 ทันนะครับบางคนบอกเอ๊ะลบ10ย้ายมาทำไมเป็นบวก10ล่ะ ลบ10เนี่ยมันคือตัวของเขาตัวของเขาคือลบ10แต่เขาทำหน้าที่คูณย้ายมาก็เป็นหารเหมือนครูเอาลบ10มาหารทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ยครับ เนี่ย อันนี้เลยตัดเลยเหลือแค่ b เนาะเลยเหลือแค่ b ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นลบ30ส่วนลบ10นะครับรอบนี้คือลบหารลบ ได้บวกละเครื่องหมายเหมือนกันเนาะเนี่ยลบหารลบได้บวก0ตัด0ก็เหลือแค่3เพราะฉะนั้น b เลยเท่ากับ3นั่นเองนะครับ b เลยเท่ากับ3นะครับไม่ได้ติดลบด้วยนะเพราะว่ามันเป็นลบหารลบได้บวกนะครับเครื่องหมายเหมือนกันหารกันหรือคูณกันจะได้บวกเนาะ โอเคได้คำตอบแล้วคือ b เท่ากับ3เลขสวยด้วยนะข้อนี้คราวนี้เราอยากจะรู้ว่าไอ้ b เท่ากับ3เนี่ยมันจริงไหมนักเรียนก็เอา3มาแทนในตำแหน่งที่เป็น b มี2ตำแหน่งนะในตำแหน่งที่เป็น b มี2ตำแหน่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆลองแทนค่านะ15นะครับลบ ในวงเล็บ อันนี้เป็น2เขียนติดกับ3ก็2คูณ3ได้6นะครับ6ครูคำนวณเลยนะทันนะครับลบ4แต่ครูจะพยายามเขียนให้เราเห็นภาพการแทนค่าเนาะมีบางคนบอกว่าผมแทนค่าไม่ค่อยเป็นเลยครับเดี๋ยวเราจะได้เห็น อันนี้ก็เป็น3อ่ะอันนี้คูณครูคูณเลยแล้วกันตรงนี้เราแทน3ละนะครับ ก็2คูณ3ก็ได้6นะครับตรงนี้ก็เป็น6วงเล็บปิดเนาะแล้ววงเล็บแล้วก็เท่ากับลบ3โอเคทันนะครับนักเรียน15เหมือนเดิมนะอันนี้2คูณ3ได้6ครูเขียน6นะครับอันนี้4มาเหมือนเดิมอยู่แล้วข้างในวงเล็บคือ3ลบ 2b ซึ่ง 2b คือ3คูณ2ได้6ก็เป็น3ลบ6นะครับ อ่ะ ดูซิว่าฝั่งนี้มันจะได้ลบ3ไหมเพราะว่าฝั่งนี้มันลบ3รออยู่เนาะ อันนี้ก็เป็น15นะครับลบ6เราแจกแจง4เข้าไปนะครับก็จะเป็น4 3 12ลบ12 6 4 24บวก24นะครับเท่ากับลบ3ในก้อนนี้เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้คือเมื่อกี้ถ้าใครไม่ทันนะ4คูณ3 12ก็เป็นลบ12แล้วก็6 4คูณ6 24แต่ลบเจอลบเนาะก็กลายเป็นบวกนะครับ ลองคำนวณสิ คำนวณยังไงดี6ลบ12เอานี้ดีกว่า ลบ12กับ24เนี่ยเจอกันมันคือครึ่งของกันและกันเนาะแต่24ชนะเพราะว่า24มันเป็นบวกเพราะฉะนั้นเหลือ12 6ลบ12ก็คือลบ6ถูกไหม เพราะฉะนั้น15ลบ6เดี๋ยวครูคิดถูกหรือเปล่า6ลบ12ได้ลบ6อ่ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่โทษทีครับเดี๋ยว ใจเย็นๆเอาครูคิดดีๆดีกว่า6ลบ12 4 3 12 4 3 12 3 2 6 4 24ลบคูณลบเป็นบวกถูกต้องนะครับ15ลบเอาในวงเล็บคิดดีๆ6ลบ12ได้ลบ6ลบ6บวก24ลบ6บวก24ได้อะไร ลบ6บวก24 24ลบ6 ได้ 18 อันนี้ได้ 18อ๋อแต่มันมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้าไงโอ้ก็ถูก <laughs> โอเค ถูกครับถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเท่ากับลบ3โอเค15มาอยู่15ตัวของมันเองนะครับลงมาลบเขียนลงมาแต่ในวงเล็บนี้ครับได้18เมื่อกี้ก็ถูกแล้วนะเนี่ยเป็นอะไร6 6ลบ12บวก24เนี่ยได้18เนาะแต่นักเรียนครับ15เนี่ยมันอยู่ด้านหน้าไอ้ลบเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าเนาะก็คือ15ลบ18 15ลบ18ได้อะไรครับ15 16 17 18คือเหมือนกับมีเงิน15บาทแต่ไปซื้อของ18บาทก็เลยติดหนี้ ติดหนี้เท่าไหร่ติดหนี้3บาทก็แสดงว่าฝั่งนี้คือลบ3ซึ่งเท่ากับฝั่งนี้ที่เป็นลบ3อยู่แล้วนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็โอเคน่าจะพอจับประเด็นได้นะครับจุดมุ่งหมายสูงสุดคือคุณครูอยากให้เมื่อเราแก้สมการง่ายๆได้ครับหมายถึงสมการที่ไม่ได้ซับซ้อนมากรู้หลักละย้ายข้างยังไงรู้หลักแล้วว่ามัน จะต้องเริ่มต้นจากจุดไหนบ้างนะครับย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปรก่อนนะครับทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับถ้ามีตัวยุ่งยากกำจัดตัวยุ่งยากก่อนนะครับแล้วก็เราจะมองดูซิว่าเอ๊ะมันมีวงเล็บไหมจะกำจัดตรงไหนก่อนจะค่อยๆกระจายยังไงก่อนแจกแจงอะไรเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยครับคือพอเรารู้หลักคร่าวๆที่มันเป็นไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วเรามาเจอที่มันมีวงเล็บเยอะๆซับซ้อนเยอะๆเราก็ใช้หลักการเดิมนี่แหละแต่ค่อยๆทำทีละคู่ไปนะครับข้อนี้ก็ b เท่ากับ3ถูกต้องแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงก็ถ้าใครมีสมการนะครับแปลกๆหรือว่าดูยุ่งยากก็สามารถส่งมาสอบถามได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ